ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่อง วันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขนะครับจับคู่สองตัวนะครับสองตัวบนล่างนะครับ ก็ ถือว่าเดินดีมากนะครับก็เข้ามาก็หลายงวดก็ลองติดตามดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ก็สูตรทุกสูตรนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็ ดูเป็นแนวทางไว้นะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามสูตรของเรานะครับเราก็ทำมาก็หลายงวดก็รู้สึกว่าเดินดีนะครับก็เข้ามาตลอดนะครับก็ เดินบนเดินล่างนะครับก็เอา เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับก็ตัวเลขก็ เดินมาตลอดนะครับก็เป็นงวดที่แล้วก็เข้ามาที่สี่หกนะครับ วันนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับก็เสียงก็ แหบแห้งนะครับ ครับการสูตรการคำนวณนะครับเลขที่ออกมานะครับเก้าศูนย์สามล่างเก้าเก้านะครับเราใช้ หลักหน่วยบนนะครับสิบ สิบหน่วยล่างนะครับหน่วยบนแล้วก็สิบหน่วยล่างนะครับคือสามนะครับเก้าเก้านะครับ สามบวกเก้านะครับเราก็ได้มาที่เลขสองนะครับเก้าบวกเก้าก็ได้มาที่เลขแปดนะครับตามสูตรของเรานะครับ แปดบวกสองเราก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์มาบวกเจ็ดคงที่นะครับเราจะบวกบวกเจ็ดทุกครั้งนะครับบวกเจ็ดนะครับเราก็ได้มาที่เลขเจ็ดลดแต้มมาเป็นเลขหกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราใช้นะครับ หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบล่างนะครับก็คือสาม นะครับเก้าสามเก้านะครับ เก้าบวกสามนะครับแล้วก็ได้มาที่เลขสองนะครับแล้วก็สามบวกเก้าก็ได้มาที่เลขสองนะครับตัวเลขที่ออกมาคือสองเจ็ดสองล่างศูนย์เก้านะครับเราเข้ามาที่เจ็ดสองนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราใช้นะครับสองบวกศูนย์บวกเก้านะครับเราก็ได้มาที่สองแล้วก็เก้านะครับบวกกันก็ได้มาที่เลขหนึ่งบวกเจ็ดเราก็ได้มาที่ เลขแปดลดแต้มมาเป็นเลขเจ็ดนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราก็ได้มาที่สี่และสองนะครับตัวเลขที่ออกมาคือแปดเจ็ดสองล่างสามศูนย์นะครับเราเข้ามาที่ เจ็ดสองนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับเพราะว่า ตามสูตรคำนวณนะครับเราก็ได้มาทางนี้นะครับก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็เราใช้สองนะครับมีสองมีสามมีศูนย์นะครับสอง สาม ศูนย์นะครับ สองบวกสามเราก็ได้มาที่เลขห้านะครับสามบวกศูนย์เราก็ได้มาที่เลขสามนะครับ ห้ากับสามบวกก็ได้แปดนะครับบวกเจ็ดเราก็ได้มาที่ห้าลดแต้มมาเป็นสี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับคือหลักร้อยนะคือเลขแปดนะครับ แปดบวกสองหรือหลักหน่วยนะครับหลักสิบล่างนะครับ แปดบวกสองแล้วก็ได้ศูนย์นะครับแล้วก็ สองบวกสามนะครับเราก็ได้มาที่เลขห้าตัวเลขที่ออกมานะครับหกศูนย์ห้าล่างอ่าหนึ่งหกนะครับเราเข้ามาที่ศูนย์ห้านะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับสูตรของเราก็ ยังไม่พลาดนะครับก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ถือว่าจะได้นะครับสูตรนี้น่าติดตามนะครับลองไปพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็เข้ามาทั้งบนและล่างนะครับเข้ามาที่สองศูนย์สองหกหกนะครับเข้าหกหกแล้วก็ศูนย์สองนะครับ อันนี้เลขศูนย์นะครับเพราะว่าแปดบวก สองก็ได้ศูนย์นะครับแต่ผมเขียนผิดนะครับ อันนี้ก็เป็นหกนะครับ เลขที่ออกมาคือสองศูนย์สองหกหกล่างนะครับ สำหรับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมาเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ สองศูนย์สองล่างหกหกนะครับเราก็ใช้สองบวกหกบวกหกนะครับได้มาที่เลขแปดบวกสองนะครับ ได้มาที่เลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเราก็ได้เจ็ดลดแต้มมาเป็นหกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราก็ใช้สองบวกสองแล้วบวกหกนะครับสองบวกสองบวกหกเราก็ได้มาที่แปดและสี่นะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็สี่ สี่ หกล่างสี่ สี่นะครับเราเข้ามาที่สี่ หกนะครับ มาดูงวดนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ เราก็ใช้นะครับผมก็ไม่ได้จุดเอาไว้นะครับเราใช้หกนะครับบวกสี่บวกสี่นะครับ หกบวกสี่บวกสี่นะครับหกบวกสี่เราก็ได้ศูนย์นะครับสี่บวกสี่ก็ได้แปดนะครับแปดบวกศูนย์เราก็ได้มาที่เลขแปด นะครับบวกเจ็ดเราก็ได้ห้าและสี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้หลักร้อยนะครับคือสี่บวกหกแล้วก็บวกสี่นะครับ สี่บวกหกบวกสี่นะครับสี่บวกหกเราก็ได้ศูนย์นะครับ หกบวกสี่เราก็ได้มาที่เลขศูนย์เหมือนกันแต่ รู้สึกว่าจะศูนย์เยอะเลยผมกันเอาไว้นะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตามธรรมดาเราก็ได้ศูนย์สองตัวนะครับหรือจะเป็นเก้านะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ลดแต้มจากศูนย์มาเป็นเก้าก็ได้นะครับขึ้นมาก็เป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับผมก็ได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่ก็ลองมา พิจารณาดูนะครับเผื่อท่านชอบนะครับ ครับจัดชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับก็มีอยู่ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่นะครับ อ่าส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งมาก็หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่นะครับ ถ้าศูนย์นะครับถ้าศูนย์มานะครับถ้าลดแต้มจากศูนย์มาเป็นเก้า เก้าแล้วก็จับใส่นะครับเก้า แปด เก้า ห้า เก้า สี่นะครับก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า หรือศูนย์จะมานะครับเพราะว่าจังหวัดนี้รู้สึกว่าศูนย์เยอะนะ อ่าเราบวกมันได้อย่างนี้ก็ว่ากันแบบนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ อ่าเราก็ว่าไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับไม่มีใครรู้ได้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ต่อไปก็คลิปต่อไปก็คงจะมา แนะนำสองตัวล่างนะครับ คลิปต่อไปก็ สองตัวล่างนะครับ ก็ขอให้ท่านได้กดติดตามเอาไว้นะครับ ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ตามสูตรที่เราคำนวณนะครับสองตัวล่างนะครับ ตัวเลขทุกสูตรนะครับ ที่เราคำนวณออกมาก็คำนวณออกมาตามตัวเลขที่ออกมาแล้วนะครับ ว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ท่านได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ